ออกรบมากกว่าเสป้าบอคอแต่คนหนึ่งนะครับ มีเสคนหนึ่งที่ไปอ้างว่าออกรบเยอะ
เสเพล
<laughs> พี่น้องครับเติมเต็มข้อมูลเมื่อกี้ที่พลเอกปรีชาเอี่ยมสุวรรณได้พูดคุยกับพี่น้องไป ตอนนี้เครือข่ายนักโทษชายทักษิณเครือข่ายสสสมุนลูกหาบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสสในภาคอีสาน ไปบอกพี่น้องภาคอีสานว่าถ้าออกมาสู้กับคนเสื้อแดง หนึ่งไม่ยึดทรัพย์ 76,000 ล้านสองเอาทักษิณกลับมา ทักษิณจะเอาเงิน 76,000 ล้าน ให้ครอบครัวละ 50,000 พี่น้องเชื่อไม่เชื่อครับ นี่สส ลูกน้องทักษิณพูดกันเป็นภาคอีสานเลยนะครับ
ครับ
ไปล่ารายชื่อพี่น้องชาวบ้าน ไป